เออผมขอบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับก็แค่จะมาบอกว่า ในตั้งแต่วันนี้วันจันทร์นะครับผม วันจันทร์ วันศุกร์ วันอาทิตย์นะครับผมวันจันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะเป็นวันที่ผมลงคลิปแล้วนะครับในรอบนี้ มันจะไม่เหมือนกับรอบที่แล้วคือผมจะลงรัวๆนะครับลงทุกวันทุกวันรัวๆแบบนี้นะครับไม่เหมือนแล้วครับเราจะสลับแค่ช่องช่องนี้อย่างเดียวก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อช่องเป็น ซีซั่นที่หนึ่งแล้วครับผม ยินดีด้วยที่จริงผมก็จะทำเหมือนกันกับ ช่องแรกก็คือทำวันเดียวกับช่องแรกเลยครับผม จะเปลี่ยนซีซั่นเดียวกับช่องแรกโอ้ my god ก็ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ติดตามมาทุกวันก็ขอโทษนะครับเราจะติดตามวันละวันจันทร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแค่นี้แหละครับผมวันนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย